การฟื้นฟูภาวะปอดแฟบด้วยตัวเองสามารถทำได้โดยการหายใจแบบคงค้าง หรือเทคนิค เอส เอ็ม ไอ เน้นการขยายตัวของปอดที่มีปัญหา หรือช่วยให้ปอดที่ยุบแฟบขยายตัวกลับมาเป็นปกติ
ขั้นแรกนะคะ ต้องตัวตรงหลังตรงค่ะ สามารถทำได้ในท่ายืนหรือว่าท่านั่งนะคะ หายใจเข้าให้เต็มที่ หรือหายใจเข้าลึกๆค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามแล้วหายใจออกปกติทำห้าครั้งนะคะ หรือว่าจะทำร่วมกับการหายใจเข้าออกปกติได้เลยค่ะ มาเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆค้างไว้หนึ่ง สอง สาม หายใจออก อีกรอบนะคะ ไป หายใจเข้า อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ